สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนรายงานว่านักเตะค่าตัว 46.4 ล้านปอนด์พร้อมตอบรับซบลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลใกล้ที่จะเจรจากับอาร์เดชอนดาวเตะของอตาลันตาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานนักข่าวจากดินโจด หลังจากที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับลาเดอาสโมสรอตาลันตาในฤดูกาลที่แล้วและช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนักเตะชาวบราซิลรายนี้ก็ได้รับความสนใจจากสโมสรในยุโรปหลายแห่งในการรายงานบนกิฟมีสปอร์ตจากดินโจนเปิดเผยว่าอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลกระตือรือร้นที่จะซื้อกองกลางตัวรับคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้และลิเวอร์พูลก็มองว่าอาร์เนชอนเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจลิชันเฮียผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิดของนักเตะซึ่งอาจจะช่วยให้ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับอาร์เนชอนได้ นอกจากนี้รายงานยังระบุว่าอาร์เนชอนเปิดไฟเขียวให้ลิเวอร์พูลและเต็มใจที่ย้ายไปยังแอนฟิลด์โดยมีรายงานว่าอตาลันตาอาจยอมรับค่าตัวประมาณ 46.4 ล้านปอนด์หรือราว 55 ล้านยูโรหากพวกเขาถูกบังคับให้ปล่อยตัวนักเตะคนสำคัญพวกเขาออก ดังนั้นนะครับลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีม สโมสรจากเมอร์ซีไซด์เคยแสดงความสนใจที่จะเซ็นกับอาร์เนชอนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่พวกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการดังนั้นข้อตกลงจึงไม่เกิดขึ้นแต่ด้วยความที่นักเตะเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมสถานการณ์อาจแตกต่างออกไปหากพวกเขาตัดสินใจจะเซ็นสัญญากับอาร์เนชอนในที่สุดนักเตะชาวอเมริกาใต้คนนี้นะฮะเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและคล่องแคล่วว่องไวแต่ยังเล่นบอลกับเท้าได้ดีอีกด้วย เขาสามารถที่จะทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกดังนั้นเขาจึงน่าเป็นการซื้อตัวที่จะเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลหากพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับอาร์เนชอนได้ พวกคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลคิดว่าลิเวอร์พูลของเราควรใช้เงิน 46.4 ล้านปอนด์ ไปซื้อตัวอาร์เนชอนมาร่วมทัพจากการรายงานและเซ็นสัญญานักเตะอตาลันตาหรือไม่ครับ ด่วนมีข่าวแว่วๆว่าลิเวอร์พูลกำลังคุยกับเรอัลมาดริดเรื่องที่จะซื้อตัวอังเดรลูนินผู้รักษาประตูของมาดริดมาเฝ้าเสาค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลกำลังเจรจาเพื่อเซ็นกับอังเดรลูนินผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดโดยค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์ตามการรายงานของสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปน หลังจากย้ายมาร่วมทีมโรสบังโกสเรอัลมาดริดในปี 2008 ลูนินก็ไม่สามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอได้จนต้องย้ายไปเล่นแบบยืมตัวตั้งหลายครั้งแต่ในช่วงที่ติโบคูตัวได้รับบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้มีการลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามหลังจากที่ติโบกูตัวกลับมาลูนินก็หลุดจากตัวจริงอีกครั้งซึ่งทำให้เขาได้ตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นเจรจากับเรอัลมาดริดเพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อลูนินโดยผู้เล่นเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปสโมสรที่ใหญ่ ซึ่งหากเขาจะได้รับโอกาสเป็นผู้รักษาประตูตัวจริง ลิเวอร์พูลกำลังมองลูนินเป็นตัวแทนของอาริซงเบเกอร์หากพวกเขาขายอาริซงเบเกอร์ให้กับสโมสรในซาอุดิอาระเบียลูนินอาจมีค่าตัวประมาณ30ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่ราคาไม่แพงสำหรับลิเวอร์พูล แล้วคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรเซ็นสัญญากับอังเดรลูนินหรือไม่ หากพวกเขาขายอาริซงเบเกอร์ออกจากทีมนะฮะ สล็อตเผยโค้ชประตูคนใหม่ยอมหั่นพักร้อนเพื่อเริ่มต้นงานกับหงส์แดงให้เร็วขึ้น ยอดเยี่ยมจริงๆอาร์เนอร์สล็อตนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าฟาเบียงออตเต้โค้ชผู้รักษาประตูคนใหม่ยอมสละเวลาพักร้อนของตัวเองเพื่อที่จะได้เริ่มต้นงานกับทีมงานหงส์แดงลิเวอร์พูลเร็วขึ้นและตอนนี้เขาก็อยู่ในแคมป์ปรีซีซั่นของทีมเรียบร้อยแล้วด้วย แต่เดิมนั้นนะครับออกเต้จะรับไฟเขียวให้พักร้อน 2-3 สัปดาห์หลังเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึกโกปาอเมริกาอย่างไรก็ตามล่าสุดออกเต้ที่เคยทำงานในระดับสโมสรกับเบอร์ลี่และโบรุเซียมึนเชนกลัดบัคก็ได้เริ่มงานในถิ่นแอนฟิลด์แล้วทั้งที่เพิ่งหยุดพักไปแค่สัปดาห์เดียว เขามีทัวร์นาเมนต์แมตช์โกปาอเมริกาด้วยนะเขาอยู่ทีมสหรัฐอเมริกาสล็อตกล่าว น่าเสียดายสำหรับเขาที่พวกเขาต้องจากทัวร์นาเมนต์แมตช์ดังกล่าวเนื่องจากตกรอบกลุ่มเท่านั้น ผมให้เวลาเขาพัก 2-3 สัปดาห์แต่เขาบอกว่าไม่ผมอยากกลับมาโดยเร็วที่สุดตอนนี้เขาเข้ามาแล้วหลังจากหยุดไป1สัปดาห์และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณอยากจะเห็นการมีวันหยุดเป็นสิ่งที่สำคัญแต่คุณอยากเห็นทีมงานและนักเตะต้องกลับมาเพื่อเข้าร่วมกับทีมและช่วยเหลือพวกเราเพื่อให้เป็นฤดูกาลที่ดีมากในขณะเดียวกันสล็อตได้พูดถึงอารอนบริกส์ที่ย้ายมาจากแมนซิตี้ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเขาในบทบาทโค้ชที่ดูแลการพัฒนาคนใหม่ เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือการเสาะหาสะพานเชื่อมระหว่างนักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่และทีมชุดใหญ่การพบปะแบบตัวต่อตัวกับนักเตะหลายครั้งเช่นกันและแน่นอนว่าช่วยเราในการฝึกซ้อมด้วยเขาเป็นแค่ทีมงานคนหนึ่งของเราบางทีอาจจะเน้นไปที่นักเตะที่มีอายุระหว่าง 21 ปีถึงทีมชุดใหญ่มากกว่านิดหน่อยเขามีพื้นฐานทางด้านการวิเคราะห์และเป็นผู้ช่วยโค้ชดังนั้นเราจะ ใช้เขาในทุกแผนกหมายถึงทุกตำแหน่งการเล่นของนักเตะ ตอนนี้ในบทบาทของออตเต้ก็ชัดเจนว่าเป็นจอห์นอัตเทนเบิร์กในสมัยที่เจเก้คล็อปคุมทีมส่วนบริกก็คือวิกเตอร์มาตอสที่เจเก้คล็อปคอยให้ดูแลนักเตะดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ โคดี้ กักโปพลาดรางวัลไปอย่างน่าเสียดายเพราะกฎหมายของยูโร 2024 ที่เพิ่งจะประกาศออกมา ตอนนี้แฮร์รี่เคนกำลังลงแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศกับสเปนในวันอาทิตย์นี้ในศึกยูโร 2024 ในฐานะคนที่ยิงประตูเยอะที่สุดของทัวร์นาเมนต์ร่วมกับคนอื่นแถมยังมีลุ้นคว้ารางวัลดาวซัลโวไปครอบครองเดี่ยวๆด้วยนะครับ ที่จริงแฮร์รี่เคนก็ยิงไป 3 ลูกเท่ากับอีก 6 คนรวมถึงกัปโปอีกด้วยแต่กฎเดิมของยูฟ่าบอกว่าดานิโอโมจะเป็นดาวซัลโวเพราะเขาแอสซิสต์ได้เยอะกว่าเพื่อน แต่ยูฟ่านะครับเพิ่งเปลี่ยนกฎใหม่ถ้าแฮร์รี่เคนกับโอโมยิงไม่ได้หรือยิงเท่ากันในนัดจริงรางวัลดาวซัลโวจะถูกแบ่งให้หลายคนซึ่งแปลว่ากัปโปก็มีสิทธิ์ได้รางวัลเหมือนกันถ้าฮอลแลนด์ไม่ตกรอบไปก่อน เคนเล่นดีมากในทัวร์นาเมนต์แบบนี้ยิงประตูสำคัญได้หลายลูกแถมยังยิงลูกจุดโทษตีเสมอกับอังกฤษในรอบรองที่พบกับฮอลแลนด์อีกด้วยถึงจะดราม่าไปหน่อยก็เถอะแฮร์รี่เคนได้รับรางวัลนี้ไปก็จะเป็นดาวซัลโวครั้งที่ 2 ของเขาในรายการใหญ่เลยนะครับครั้งแรกก็คือตอนฟุตบอลโลก 2008 นอกจากนี้เขายังเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาถึง 3 สมัยและดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยเก่งสุดๆไปเลยสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you.